สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมสิพามาเฮ็ดนึ่งปลานิลสมุนไพรครับ สมุนไพรก็คือนี่ครับ ข่า ตะไคร้ หัวหอมแดง พริกครับ เอาไปโขลก แล้วก็เอามาลงผสมปลาเลยครับ เครื่องปรุงลงเลยครับ ผงปรุงรสครับ ซอสฝาเขียวครับ น้ำมันหอยครับ น้ำปลาครับ สูตรนี้พี่น้องเอาไปเฮ็ดตามเด้อ หอมฮอดสามบ้านครับพี่น้อง คนครับ พอเฮาโคเล่ให้มันเข้ากันแล้ว เฮาสิหมักไว้ 30 นาทีนะครับ หมักไว้ 30 นาที เดี๋ยวค่อยเอาไปนึ่งครับ พอหมักเรียบร้อยแล้ว เฮาอย่ามันนึ่งเลยนะครับ เอาผักรองก่อนเด้อครับพี่น้อง ผักแข็งๆ พวกที่มันสุกยากเอาลงข้างล่างก่อน จัดเรียงปลาลงเลยครับบัดนี้ เน้นๆ เลยพี่น้องเอ้ย เครื่องเน้นๆ เลย สมุนไพร เพิ่มความหอมนี่ใส่ใบกูดปิดท้ายนะครับ ปิดฝาไว้สัก 30 นาทีมาเบิ่งกันพี่น้อง โอ้ ปลาสุกแล้วพี่น้อง ปิดแก๊สบัดนี้ เดี๋ยวเราไปจัดจานกัน เรียบร้อยพี่น้อง หน้าตามันก็จะเป็นจั่งซี้ละ ก็จะมีแครอท บักเขือ กาดครับ ส่ำนี้แหละครับ ผัก ปลานิลสมุนไพร เสิร์ฟกับแจ่วบ้านเฮานี่ครับ แจ่วปลากระดีครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มา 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 มากินข้าวนำกัน ขอบคุณทุกคนในการรับชม จั่งใดก็ฝากกดติดตามช่องได้นะครับ ฮักนะ ชัดเจน ฮักนะ ชัดเจน เพื่อเป็นแรงและกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป คลิปนี้ส่ำนี้ละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ กราบสวัสดีครับ